สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก้า Berry ซี ที ครับ โอเคครับ วันนี้นะครับเรามากับ Mystery Box นะครับผม ซึ่ง Mystery Box กล่องนี้นะครับ ได้มาจากช่อง Lkung the-nublar collector ที วี นั่นเองครับผม อ่า นั่นคือพี่ L นั่นเองนะครับผม ซึ่งเป็น Mystery Box ที่พี่เขาส่งมาให้ผมนะครับ อ่า ก็ผมไม่ได้ Mystery Box จากเหมือนแบบช่องอื่นมานานแล้วนะครับ คือนานแล้ว อันนั้นก็ของ เอ็น พี เค Plus นะครับ อ่า อันนั้นก็พี่น็อตเนาะ โอเค แต่อันนี้นะครับเป็น Mystery Box แรกที่พี่เขาส่งมาให้ผมเลยนะครับ ของพี่ L นะ อ่า ก็พี่เขาก็คุยคุยกับผมไปแล้วเราว่าจะส่ง Mystery Box มาให้นะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้รู้นะว่าของในกล่องเนี้ยมันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ย เดี๋ยวเราไปแกะกันเลยผม ไปกันโอเคครับผม ตอนนี้ผมก็แกะมาจนถึงตอนนี้แล้วนะ โอเค แกะอีกสักหน่อย โอ้โห แกะ แกะเละจัด ตอนนี้เราเห็นกล่องข้างในแล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่ามีกี่ตัวนะฮะ มา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ หนึ่ง สอง สาม มา โอเค โอ้ย เหมือนจะอยู่ในนี้นะครับ คือมองไม่ออกนะ โอเค เดี๋ยวเก็บกล่องก่อน Mystery Box ของเราวันนี้คืออะไร เฮ้ย ตัวอะไรวะ โอเค เราจะค่อยๆแกะ เฮ้ย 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 หนึ่ง สอง สาม ชึบ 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 โอ้ ตัวอะไรวะ เฮ้ย นี่ก็คือ เลโก้กิก้าคัสตอม โอ้ นะครับ แอลคุงนะฮะ อ่า เฮ้ย นี่ก็คือเลโก้กิก้าแบบ custom ของพี่เขานะครับ โว้ เชี่ย ทุกคนเห็นปะ เนี่ย มา มาแกะกัน นะฮะ โห โอเคครับผม อันนี้เหมือนว่าพี่เขาจะ custom เองนะครับ แน่นอนอยู่แล้ว มา เดี๋ยวเรามาประกอบนะครับอันนี้ก็เป็นมือนะฮะ ก็พี่เขาก็แยกใส่ซองนี้มาให้นะ อ่า ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Mystery Box ของเรานะครับ มีอยู่ตัวหนึ่งนะ อ่า เจ้านี่ก็จะเป็น Lego Giga นะครับ Custom นะครับ เป็น Giganotosaurus นะครับ ใช่ปะเออ นั่นแหละ อ่า นี่เลยนะครับ โอ้ เซอร์ไพรส์มากนะครับ อีกอย่างนั่นก็คือพี่เขาก็ custom เองหมดเลยนะครับ อ่า ทำสีอะไรเงี้ย แล้วก็พี่ก็พี่อาร์มก็บอกผมด้วยนะว่า เอ่อ ให้เอา T-Rex ปี สองพันสิบแปด มานะ ให้เอามาเทียบดู ก็จะเป็นนี่เลยนะครับ พี่เขาบอกว่าถ้าเอามายืนเทียบกันแล้วเนี่ย ก็จะเข้ากัน เฮ้ย ผมว่าก็เข้าอยู่นะ นี่ดูดู เออ อ่า เฮ้ย เฮ้ย ผมว่าเข้านะ T-Rex สองพันสิบแปด เนี่ย ถึงจะไม่ใช่ของแท้ก็เถอะนะครับ ตัวที่ T-Rex ตัวนี้ <laughs> อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าพี่เขา custom ยังไงบ้างนะ อ่า เรามาดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับ โอ้ อันนี้เป็นปากเขานะครับ เป็นหัวนะครับ อันนี้พี่เขาน่าจะใช้ปั้นเพิ่มมานะครับ ดูแล้ว อ่า อันนี้นี่มีรอยแผลด้วยนะครับ รอยแผลนี่แล้วก็ทำตานะฮะ ตรงนี้ก็จะมีแผลอีกนะครับ อ่า เป็นแผล แผลที่สู้กับ เอ่อ ตอนจบโดมิเนียนนั่นแหละนะฮะ อันนี้ก็ด้านข้างนะครับ แผลก็จะแตกต่างกันนะครับ ส่วนหางเนี่ยก็จะไม่มีแผลนะครับ มีแต่ลายสีดำนะฮะ แล้วก็ตัวจะเป็นสีเขียวนะ เฮ้ย พี่เขาทำดีเลยนะเนี่ย เออ ก็มือนะครับ พี่เขาปั้นเพิ่มได้ป่าวะ ผมว่าไม่น่าปั้นมั้งนะครับ แต่ที่ปั้นเพิ่มเนี่ย นั่นก็คือส่วนหัวแน่นอนนะครับ อ่า แล้วก็พี่เขาก็ลงสีใหม่นะครับ เกือบทั้งตัวนะ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นลายนะครับ ก็ขนาดตัวนะครับ กิก้า ก็จะใหญ่กว่า T-Rex นะฮะ ดูจากขนาดตัวตรงนี้นะครับ ใช่แน่นอนนะฮะ ก็ขอบคุณพี่แอลมากๆเลยนะครับ ที่ส่งของมาให้เปิด Mystery Box ในวันนี้นะครับ อ่า คือตื่นเต้นมากนะ ตอน ตอนที่พี่เขาบอกว่าจะส่งของมา เฮ้ย ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับ ว่าจะ จะเป็นเจ้าตัวกิก้านะครับ อ่า ผมคงไม่ซื้อเลโก้กิก้าแล้วแหละ เอาตัว ตัวของพี่นี่แหละ เออ <laughs> ก็น่าจะซื้อเทริซิโน เออ อาจจะนะฮะ อ่าก็กิก้ามีแล้วนะครับผมสวยจัดนะฮะขอบคุณพี่แอลมากเลยนะครับ ถ้าผมมีโอกาสเนี่ยผม ก็อยากจะส่ง ของ Mystery Box ไปให้พี่เปิดเหมือนกันเนาะเออเราดูโอกาสก่อนนะครับวันนี้คงมีเท่านี้นะครับ ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีนะครับอ่า